อืม ก็ไม่เชิงนะเพราะฉัน
โคตรน่าสงสารไอ้เหี้ย
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะฉันไม่ได้คิดอะไร
นี่พี่เออฮะฮะทำไมกูไม่เรียกมันว่าพี่วะ
อะไร
นี่ไงเขาแบบว่ารักเรามันเก่าแล้ว
ละครมันเก่าแล้ว
ฉันมาแล้ว
แป๊บหนึ่งพวกฉันไม่ได้รักกันด้วยซ้ำอะจะบอกว่าเก่าก็ไม่ได้นะ
อ้าว นี่
เพราะฉันแบบว่าไม่เคยรักกันด้วยซ้ำอะมันบอกว่าเก่าไม่ได้ด้วยซ้
เคลียร์เลย งั้นก็ปล่อยมันอยู่งั้นแหละต่อไป
ำใช่ฉันแบบว่าฉันอยู่เป็นโสดดีกว่า ฉันอยากร้องเพลงอะแต่ตอนเวทีฉันไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าฉัน
ไม่
save เสียงตัวเอง
เออเนี่ยไอ้เหี้ยคอกูมันไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันไลฟ์เออฉันไลฟ์ป่ะฉันร้องตรงนี้เลยได้ไหม
ร้องตรงนี้เลย
ได้
แบบ
แต่แบบ
ฉันร้องตรงนี้เลยได้ไหมอะ
มันจะแบบว่า
ได้ได้ได้
เฮ้ยทำไมปลา
แล้วหนึ่งฉัน
ทำไมปลามันหายไปไหนหมดเนี่ย
เมื่อฉันแบบว่าฉันกำลังเข้าหลุมดำแป๊บนึง
นะเห็นแล้วเห็นแล้ว
แกปลาจะหายหมดเลยอ่ะมันไม่มีปลาแล้วอะมันหายไปแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว คนขึ้นจากน้ำปลามาเลยว่ะ โอ้ ไม่ปลาคอส
จะฟังจริงเหรอ
ฟังฟังฟังถ้าจะร้องให้ฟังอ่ะ
ฟังได้หมดเลยฟังได้หมดเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันวิ่งไปหาก่อน
มึงทำไมไอ้นัทไม่มาคุยกับเราเลยวะไอ้เหี้ยมัน introvert หรือบักนั่นอ่ะ
เฮ้ยโลอยู่โลอยู่โลอยู่
ใครอ่ะ
เอาเหรอเอาเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตบปากตบปาก
อืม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 
เอางี้นะ เขาว่าเธออ่ะหลุดตั้งนานแล้ว
อืมหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว
อย่าเขาเธอหลุดไงเธอแบบ อี ยืยืโอ๊ย
อยู่ไหนอะ
ตัวหลุด <laughs> ตัวหลุดอะตัวเนี้ย
อยู่ไหนอะ
อยู่ต้อง มันเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อน้ำโรงเรียนใช่
อ๋อเนี่ยเจอละ
บ่อน้ำบ่อน้ำข้างหอหญิงอะ
ฉันต้อง
เนี่ยแบบ
ฉันต้องลองให้ฟัง
นอนใช่ไหมจะนอน
เออ
เนี่ยวิ่งเข้าหอหญิงเลย
ฉันต้องลองให้ฟังใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวฉันพาอีกคนหนึ่งไปนอนด้วย
อืม
อ๋อ อืมดีดี รุ่นพี่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมพาผู้ชายเข้าห้องเข้าหอหญิงเนี่ย
ว่า
รุ่นพี่ฟังนะ
เอาคะแนนมาดิ
มีแต่คนพาผู้ชายเข้าหอหญิงอ่ะ ผู้หญิงก็เอ๊ะผู้ชายก็ชอบพาผู้หญิงเข้าหอชายเหมือนกัน
มันเกินควบคุมแล้วอะตอนนี้ฉันแบบฉันเริ่มอยากฉีกกฎทิ้ง
ไม่รู้ทำไม รุ่นพี่ฉีกได้เลย
ฉีกเลยฉีกเลยพี่ฉีกเลย ฉีกเลยครับรุ่นพี่
ถ้ารุ่นพี่ฉีกอ่ะ
แต่ถ้ามีปัญหากันฉันไม่รู้เรื่อง
จะได้อุ้มเห จะได้อุ้มเหรันเข้าหอเลยนะไม่ใช่
โอ้โห
ฉัน
ปาเซียเธอเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อุ้ยฉันไม่ร้องแล้วฉันไม่ร้องแล้วได้ไหมอ๋อไม่ใช่
อ้าว
<laughs> อย่ามา
นี่ไงรุ่นพี่ร้องเพลงรักให้เราสองคนไม่ใช่
อ๋อมีแต่เพลงเศร้านะขอโทษด้วยนะ
เราสี่คนที่เป็นคู่กัน
ช่วงนี้ชีวิตมันอับปง
เหี้ยแบบเบ็ดมันยาวขนาดนั้นเลย
ขอหน่อยนะเหขอหน่อยนะ
เบ็ดยาวขนาดนั้นเลย
วาเซียเธอหยบเข้าข้างในอีกได้ไหมอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งยามตื่นขึ้นมามารู้ว่าเธอจากโรคอำราพรุ่งนี้เธอนอนหลับไม่ฟื้น คงเพียงเฝ้ามองด้วยใบหน้าบนยิ้ม แม้วันหนึ่งต้องห่างกันไป ตัวฉันและเธอแยกทาง ไม่มีเธอยามตื่นขึ้นมาแค่คิดหัวใจก็เจ็บปวดเกินทน ยามเราสบตายามทำเหมือนกันขึ้นมา ยามที่ถ้อยคำอ่อนหวาน ยามที่เธอและฉันใกล้ชิดกัน ขอให้ฉันเถอะนะตัวเธอที่รักหมดใจ ขอร้องได้โปรด มันเจ็บ สิ้นดี ทำไมถึงได้เลยกะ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 เธอมันโหดร้ายเกินทน บทลงทานของคนแบบเธอที่แสนสวยช่างสวยงามยามสิ้นสลาย ช่วยฟังก่อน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 ฟังสักที ได้โปรดเธอช่วยกอดเอาไว้อย่างอ่อนโยน กอดเอาไว้ไม่ไปไหน กอดฉันไว้จนขาดใจ รู้ตัวดีว่าไม่มีทางแก้ไข อะไรก็เข้าใจดีแม้ฟังดูไม่ค่อยเข้าทีจะขอครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียว ห้ามให้เธอมองคนอื่นใด แม้แต่เพียงเศษเสี้ยวนาที ฉันไม่ยอมให้ใครก็ตามจะขอเท่าไรมันไปด้วยรอยยิ้ม ของที่เธอทุกใจและมือที่แสนนุ่มนวลยังคงจำมันได้ ดียามใบหน้า งามงอช่างงดงาม ขอให้ฉันชนะตัวเธอให้ฉันผู้เดียว ขอร้องได้โปรด มันเจ็บสิ้นดีทำไมถึงได้รายการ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 เธอมันโหดร้ายเกินทนความรักร้อนที่คนอย่างเธอเก็บซ่อนข้างในคงสายแก่ใจแล้วสินะ ช่วยฟังก่อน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 ช่วยฟังฟังสักที โปรดเธอเธอคนดีช่วยร้อง ไห้ออกมา ช่วยส่งเสียงร้องไห้ให้ฉันโปรดช่วยร้องไห้สักที ความรุ่มร้อนที่คอยปิดไว้ เกินคุมไว้ อยากให้รู้ความคิดที่ไม่เคยเอ่ยออกมา เรื่องแก่ฉันด้วยมือของเธอนั้น มือคู่นั้น คนที่เธอ ที่ย่ำยีจนพัง ทลาย ทำไมถึงได้รายการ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 เธอมันโหดร้ายเกินทนบทของฉันของคนแบบเธอที่แสนสมนช่างสวยงามอย่างสิ้นสลาย ช่วยฟังก่อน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 ฟังสักที ได้โปรดเธอช่วยกอดเอาไว้อย่างอ่อนโยน กอดเอาไว้ไม่ไปไหน กอดฉันไว้จนขาดใจ ร่างกายฉันช่วยพังเสียใจของฉันช่วยพังเสีย ตัวตนฉันช่วยพังเสีย ฉันทำให้ฉันพังเสีย ร่างกายฉันช่วยพังเสียใจของฉันช่วยพังเสีย ตัวตนฉันช่วยพังเสีย รังแกฉันให้พังเสีย เอาล่ะฉันไม่ประชดพวกเธอแล้วฉันร้องเพลงรักให้ก็ได้ ตอนแรก
วันนี้ประชดเหรอ อันนี้ประชดกันเหรอ
หยอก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 ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้ประชด สละเล่นสละเล่น
อ่า
อันนี้คือเพลงฉันอยากร้องตอนเวทีแต่ว่าฉัน ขี้เกียจขึ้น ฉันเลยไม่ร้องแม่ง
ฉันก็เลย
คือต่อตอนเนี้ยตอนนี้ถ้าร้องเพลงรักใช่ไหมคือตอนเนี้ยฉันอะนอนบนตักฟานเซียเว้ยส่วน
ไม่คิดถึงเออ
ซินเวอร์ตกปลาอืม
เอาจริงนะถ้ามึงร้องอีกเพลงหนึ่งอะกูว่าป่านนี้นะคุณจมน้ำตายห่า นอนหลับเลยจมน้ำตายห่าเลย
ทำไมอ่ะมันแบบว่าจนมาเห็นกับตาปะ
ตูนอนเมื่อกี้ตูเอ้ยไม่ใช่ ตูฟังเมื่อกี้ตูเกือบหลับอ่ะ อืม เกือบหลับอ่ะ
ฟัง ฟังนะ ฉันกำลังแบบว่ารุ่นพี่แม่งประชดหรือเปล่าวะไม่ร้องเพลงรักให้ฟังเลย
อ่าฉันร้องเพลงรักให้ได้
เฮรัน
เอ๊ะ ทำไมจะตกปลาแล้วฉันไม่ได้ปลาวะ
มันเข้าตัวไอ้คนข้างๆหรือเปล่า
ไม่
ฉันกดตรงจังหวะนะเว้ยทำไมฉันไม่ได้ปลาวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เข้าไม่มีนะไม่มี
ไม่ได้ชอบเพราะว่าเธอดูดีกว่าใครแต่ชอบเธอไปทั้งใจเพราะว่าเธอเป็นเธอจะให้มีใครต่อใครที่เขามาคอยวุ่นวายก็คงไม่เป็นไรเพราะมีเธอเป็นดังฮีโร่
กูต้องลงไปคุยกับปลาแล้ว ความแมน
ทุกครั้งที่เธอพูดว่าฉันน่าเบื่อจังนะเมื่อมองไปยังท้องฟ้าที่อยู่ข้างนอกหน้าต่างต่อหน้าใครต่อใครเธอทำเป็นนิ่งเฉยแต่พอเจอแมวตัวน้อยตรงนั้นเธอของฉันก็ยิ้มออกมาอารมณ์ชอบเธอคนนี้ต้องทำไงมันห้ามใจไว้ไม่ไหว อย่าให้เธอเป็นเหมือนดังฮีโร่ที่คอยอยู่ข้างฉัน ได้ไปหาเธอจะได้หรือเปล่าเดินไปด้วยกันจนถึงบ้านได้เปล่า เรื่องเลิกเรียนเธอไม่เป็นไรฉันอย่าบอกเธอว่า ไว้เจอกันนะ คงเป็นแค่ฝันไปก่อน ถ้าเธอว่าอย่างนั้นเราไปเดทด้วยกันได้เปล่า อยากโทรไปคุยกับเธอแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรำคาญหรือเปล่า คนที่ยังไม่กล้าคิดกลัวอย่างฉันคงไม่มีวันที่จะทำแบบนั้น หันกลับมาได้ไหมช่วยมองมาที่ตัวฉันคนนี้สักทีได้เปล่าวันนี้ก็เตรียมตัวอย่างดี แอบหอมน้ำหอมที่เตรียมไว้ แค่อยากให้เธอรู้ ว่ามีผู้หญิงคนนี้ที่มอบรักให้เธอทั้งหมดหัวใจ พรุ่งนี้ก็คิด ไม่ว่าไงก็คงต้องพูดไป อยากจะทำไม่ไหวให้ทำไง พรุ่งนี้เจอกันนะ ไม่ได้ชอบเพราะว่าเธอน่ารักกว่าใครแต่ชอบเธอไปแล้วไงมอบจังใจให้เธอ จะเห็นว่าใครต่อใครเขามาคอยวุ่นวายไม่ต้องเหนื่อยใจ ฉันจะปกป้องเธอเพราะเธอเป็นดังหวานใจ ทุกครั้งที่เธอพูดว่าวันนี้ตั้งใจเรียนนะผ่านไปไม่นานเท่าไรเธอก็เมื่อระพายระไป ภาพเธอที่ดูซึมซาบและซุกซนในแบบนั้น ที่จริงเธอเป็นผู้หญิงที่สุดจะเท่มากเกินกว่าใครอารมณ์ชอบเธอคนนี้ต้องทำไงมันห้ามใจไว้ไม่ไหว อย่าให้เธอเป็นมันดังหวานใจของฉันคนเดียวได้ไหม อยากติวหนังสือไปกับเธอได้หรือเปล่าอยากชวนเธอดูหนังอยากชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันได้เปล่า หลังเลิกเรียนก็ไม่ เห็นว่าเธออยู่ตรงนั้น ทำได้เพียงแค่ ไว้เจอกันนะ คงเป็นแค่ฝันไปก่อน อยากเป็นคนนั้นที่เธอมองมาได้หรือเปล่าและบอกให้ทุกคนมันรู้ว่า เธอคนนี้เป็นแฟนฉันเอง แค่จะพูดว่ารักก็ยังไม่กล้าพอเพราะคนอย่างฉันมันไม่เอาไหน หันกลับมาได้ไหมช่วยมองมาที่ตัวฉันคนนี้สักทีได้เปล่าวันนี้ก็เตรียมตัวอย่างดีแต่งตัวก็ทุกทีเพื่อเจอเธอแค่อยากให้เธอรู้ว่ามีผู้ชายคนนี้ที่มอบรักให้เธอทั้งหมดหัวใจ นอนคิดทั้งคืนอยู่ข้างในพรุ่งนี้ไม่ว่าไงก็คงต้องพูดไป เราจะทำไม่ไหวให้ทำไง พรุ่งนี้เจอกันนะ ขอบคุณเธอในทุกครั้งที่คอยฟังฉันอยู่เสมอมา แม้ว่าเธอจะพูดวนเพียงแต่เรื่องเขาอยู่เรื่อยมา พอที พอทีได้ไหม เธออย่าพูดอีกได้ไหม ไม่อยากให้เธอ เดินไปข้างใครแค่ให้เธอสนใจหันมาที่ฉันได้ไหม หันกลับมาได้ไหมช่วยมองมาที่ตัวฉันคนนี้สักทีได้เปล่า ฉันอยู่ข้างฉันตลอดไป ไม่มีทางปล่อยมือทิ้งเธอไป ฟังให้ดีว่าฉันชอบเธอนะ หลงรักเธอไปทั้งหมดใจ ดวงใจนี้ให้เพียงเธอ พรุ่งนี้ก็คงไม่เป็นไร ทำได้แค่ยิ้มส่งให้เธอ ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้น อาจไม่เป็นดังใจแต่ว่าก็สวยงาม รักนะ อ่ะ จบแล้วไป
โอ้ my god
เพราะมากเลยค่ะ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ดีมากเลยครับ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
<laughs>
เพลงดีสุด
อ๋อพอดี เห็นได้ข่าวแว่วๆว่าซีโอร้องเพลงเลยแวะมา
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ดีดีเพลงดีเพลงดี แต่กูไม่เคยฟังอ่ะที่หายแล้ว
อ้าว
โอ้ยทำไมไม่เคย
มัน
เพลงดีเดี๋ยวไม่เคยฟัง
ฟังอ่ะ
มันเป็น
เพลงนี้โคตร
ไม่เคยฟัง
มันเป็นเพลงญี่ปุ่นแต่ว่าเอามาโคฟเป็นภาษาไทย
เพลงนี้โคตรเพราะ
ขอ
เชีย
หึ
original ได้ไหมอ่ะ original อ่ะ ขอลิงก์หน่อยได้ไหม
original เหรอ กูน่าจะตายก่อน
อยากไป
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่ลิงก์อ่ะไม่
พอชอบเธอไง
อืม
ไปจัด
พอชอบเธอ
可愛いから好きなんじゃない好きだから泣くんだよ
นั่นแหละ
足りなきまがちょっとねよだってないさヒーローいつもな言えて言うくせにで言う見たことが心配性は多いなのに本当には見捨てないあなたのことのためだけどヒーローになってよอะไรจำไม่ได้
ว่า
<laughs> ตามนั้น
โอเคกูรู้ละทำไมมันถึงจะตาย
แล้วปิด ไมค์ตั้งใจด้วย
<laughs>
แพ้ แล้วคือตอนนี้เสียงฉันมันระเบิดไปแล้วนะคือ
เสียงฉันก็ใกล้ระเบิดแล้วอีกนิดนึง
ไม่ต่างกันเนี่ยเอ้ยต่างนี่หว่าเสียงมึงดีกว่ากู ตอนนี้เสียงโอ้ย อย่าดิ
แต่ละคนเสียงจะระเบิดแล้วฉันเดี๋ยวลงโลเสร็จก็ต้องลากตัวไป
ยังหมด เลย
ร้องเพลงอีกกูจะบ้า พี่สาวกูด่าแน่เลยกูไม่ได้ไปซ้อม2
แต่แล้ว
วันแล้ว
ดีมาก ดีมากเลย
สู้ๆนะ
ตอนนี้
<laughs> มึงยังไหวไหม
ยังขนาด ยังขนาด
เพลง
แล้วการที่ทิ้งขยะลงน้ำทำไมไปเก็บ
ไหวบ่ไหวบ่เสียง
เออ เจ็บไอ้เหี้ยตีแรงชิบหายเลย
ทิ้งขยะลงน้ำเพื่อ
เออกระเป๋าเต็ม
คุ้มบ้าง คุ้มบ้างนะ เอาไปทิ้งขยะก็ได้ โอ้โอ้ยเฮียตกน้ำแมว
เนี่ยกำลังไปทิ้ง
คุมเหรอ แม่คุมเอ้ยคุมยังไงอะคุมไม่อยู่หรอก
โอ้มันทิ้งไม่ลง
มั้ง
หนึ่งคะแนนเอาไหม
ขยะ
มาเก็บเองก็ได้
<laughs>
เอา เฉย
ต้องเป็นคนทิ้งเองไม่ใช่หรอ เองก็ได้
เอาก็เดี๋ยวไปเก็บไง
เนี่ยมาแล้ว เอาทิ้งก่อน ลงเข้าไป จะลงเข้าไปในถังขยะเหรอ
ไม่ได้ลง จะหาตรงที่แบบมันเท มันไอเนี่ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยแม่มึงอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่แบบนี้ดิกูต้องการไม่ใช่แบบนี้
แล้ว เอ้ย
ใจนี่
มันไม่ลงวะ
จะหามุมทิ้งขยะ ผมเอ้ยไม่ใช่เฮีย
โอ้ยยังไหวไหม
วิ่งเลยวิ่งราว
เออ
อ๋อม
ยังไหวไหม
ไหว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 
พวกเธอทิ้งกันดีๆ
ลงคู่เลยอ่ะ ไปไปใกล้ๆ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 เอา
ทิ้งกันดีๆได้ไหมอ่ะทิ้งกันดีๆได้ไหม เออฉันไปอ่ะฉันไปพักแล้ว
นี่เห็นไหม ลงไหม
เจอกัน
โอเค
โชคดีฝันดีบ๊ายบาย ไปนอนแล้วเหมือนกัน เอ้ยผิดอัน
ฉันนอนยังไม่ได้อ่ะฉันเดี๋ยวต้องรอปิดเซิร์ฟไง
เยี่ยมเลยเฮียเอ้ย
เที่ยงคืนนู่น
วันนี้ปล่อยยาวจังเลย
ใช่วันนี้ปล่อยยาวเวอร์เวอร์
ไม่ ได้ไปเรียนเลยพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียนนะ
แบบ
ฉันไม่ได้ไปเรียน 2 วัน
เล่นเล่นโลกันจนแบบพอปล่อยยาวกว่านี้แล้วจะเล่นกันเบื่อ
<laughs>
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อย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 ยาว
เฮ้ยมันเจ็บอ่ะ
เฮ้ย
แค่แบบวันอีเวนต์นี่แหละปล่อยยาวแค่วันอีเวนต์
อืม
อืม
เป็นอะไรอ่ะทำไมมันเจ็บอ่ะ
ชิวๆแบบชิวๆ
ตามไง
โอเค
ไป
ไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบายไปละ
ไอ้เหี้ยแม่งอ่ะสัตว์
ไปหาเลน่า โอ้โหเลิกก็มา
โอเคครับวันนี้ขอพักไว้เท่านี้ตอนแรกจะปิดไลฟ์ตั้งแต่อันนั้นแล้วล่ะแต่ว่า ไลฟ์มัน ถ้ารู้ก็คือไลฟ์มันหลุดครับใช่พอไลฟ์มันหลุดแล้วก็ตามสภาพก็น่าจะเห็นกันอยู่ ก็ตามสภาพแบบ ไลฟ์มันหลุดอะไรเอองั้นก็วันนี้เราขออนุญาตพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ผมเหนื่อยมากงั้นก็วันนี้ขออนุญาตพักไว้เพียงเท่านี้งั้นก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบายครับ